สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับ จูเบจูเบ เดี๋ยวนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มความแข็งแกร่งของเกม Legend Slime ให้ Slime เราโหดขึ้นนะครับ โดยคลิปนี้จะ มาแนะนำการ อัปเกรดตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็น Trait อ่าไม่แน่ใจอ่านถูกไหมนะครับ ตรงนี้ว่าเราควรเลือกอะไรดีนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเมื่อเวลาเรา เริ่มเกมเข้ามาเนี่ยช่วงเราเลเวลต้นๆนะครับ มันก็จะยังไม่มีแบบ double shot triple shot แบบผมนะครับ ก็ให้เรานะครับอัพ Attack นำนะครับ ก็ สมมุติ Attack ครับใช้ใช้เงิน หนึ่งร้อย ใช่ไหมครับ เอช พี เราจะใช้เงิน ห้าสิบ เราจะอัพคู่กันไปอย่างนี้นะครับ ซึ่งข้างล่างมันก็จะมี Critical Damage แล้วก็ Attack Speed แล้วก็ Critical Hit ด้วย ตอนนี้ผมก็อัพจนเต็มที่แบบติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ก็กว่าทุกคนจะอัพมาถึงขั้นนี้ได้ก็เล่นเล่นเป็นเดือนอยู่นะครับ ก็ให้ใช้วิธีนี้ก็คือ เกมนี้มันเน้นพลังโจมตีครับ เพราะว่าในการตีบอสอ่ะ มันก็มีเลือดของบอสนะครับ แล้วก็มีระยะเวลาด้วย ที่กำหนดเช่นเดี๋ยวเนี่ยตรงนี้ถึงบอสแล้ว มันจะมีระยะเวลาตรงนี้ครับ สมมุติเราเลือดเยอะบอสตีเราไม่ตาย แต่ว่าเรา damage ฆ่าบอสไม่ทันแล้วก็ไม่ผ่านด่านอยู่ดี ก็แนะนำว่าให้เน้น damage ไปเลยก็คือ Attack อ่าค่าในการค่าใช้จ่ายในการอัพ Attack อ่ะ จะมากกว่าเลือด หรือ เอช พี Regen อ่ะหนึ่งเท่าตัวนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ต่อมาการเลือกใช้ Trait นะครับ ซึ่งมันจะมีเป็นเซต แล้วก็ อ่ะมันจะมีเป็นเซตเอฟเฟกแบบนี้ครับ มี Ghost Vampire Hydra Fade แล้วก็ Slime ก็จะมีทั้งหมด ห้า เซตนะครับ ซึ่งตัวส่วนตัวผมผมมองว่า Ghost นะครับ มันโหดที่สุด เพราะว่า จะได้ เอช พี แล้วก็เลือดแล้วก็ค่าหลบนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้แบบ โอกาสที่เราหลบได้อะ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยทำให้แบบไม่ว่าบอสจะตีเราแรงแค่ไหนนะครับ มันตีเราเข้าแค่หนึ่งนั่นเอง อันนี้คือความโกงของมันนะครับ แล้วก็ วิธีการเลือก Trait ก็คือ มันจะมีค่าสถานะ ต่างๆหลายแบบนะครับ ก็มีทั้ง เอ่อ Attack นะครับ มีพลังโจมตี มี Attack Speed มี Basic Attack Bonus มีเลือด มี หลายอย่าง แต่ผมจะแนะนำให้ทุกคนอ่ะ เลือก Attack ไปเลยครับ ให้ทำการสุ่มหานะครับ ที่เป็นตัวสัญลักษณ์นะ Ghost นะครับ แล้วก็มี Attack อยู่ข้างหลัง อย่างของผมก็คือเป็น Ghost ทั้งหมด แล้วก็ Attack ข้างหลังหมด คือการจะได้ ระดับ B เป็น Attack ทั้งหมดเนี่ย แล้วก็เป็น Ghost อย่างเงี้ยคือเราใช้แต้มตรงเนี้ยค่อนข้างเยอะครับ ซึ่งช่วงแรกๆอ่ะเราใช้อะไรไปก่อนก็ได้ครับ อย่างน้อยให้พอตรงเซตหน่อยก็ยังโอเคครับ ให้พอเป็นเซต Ghost อะไรเงี้ยนะครับ หรือถ้าแบบช่วงแรกๆเรา damage ไม่พอจริงๆ เราก็ใช้เป็นเป็นเซตเฟสนะครับเฟนเนี่ยครับ ใช้เป็นเซตนี้ได้นะหนึ่งได้สามอันใช่ไหม แล้วอีกอีกสองอีกหนึ่งอีกสองอันแล้วก็ไปใช้เป็น Attack ก็ได้ครับ ก็คือใช้ไปก่อน แล้วก็พอเริ่มตัวโหดขึ้นอะแต้มตรงนี้ที่ใช้ในการสุ่มอะมันก็ได้เยอะขึ้น เราค่อยเอามาสุ่มหานะครับ เพราะว่ามันต้องกดล็อก เมื่อเราล็อกหนึ่งช่องมันจะใช้แต้มเปลี่ยนตรงนี้เยอะขึ้น ซึ่งผมก็เคยได้เป็นตัว S แล้วก็เป็นเซตนี้นะครับ แล้วก็ Attack เป็น Attack ข้างหลัง แต่ว่าด้วยความที่แบบกว่าเราจะสุ่มหาเจออะมันนานแล้วก็เหนื่อยมากครับ มันไม่มี auto แบบล็อกค่า status ใช่ไหม บางครั้งมันก็เผลอกดทิ้งไปนะครับทำให้แบบมันปวดหัวมากเลยครับ ก็อันนี้ก็ทุกคนก็ต้องไปใช้ความพยายามหานะครับ ก็ผมจะสุ่มหาได้แบบนี้ผมก็หาเป็นชั่วโมงเหมือนกัน โอเค คลิปนี้ก็เกร็ดเล็กๆน้อยๆกับการทำให้สไลม์เราเก่งขึ้นไว้เพียงเท่านี้ครับ อ่า แต่แป๊บหนึ่งครับผมลืมบอก อ่าทำไมผมถึงให้เอาแค่ Attack ใช่ไหมครับ มันมีเชื่อมโยงไปต่อตรงถึงจุดอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเหตุผลที่ให้แค่ Attack อันเนี้ย เพราะว่ามันต้องไปหาอย่างอื่นที่จุดอื่นครับ เพราะว่าผมมองแล้วว่าได้จากตรงเนี้ยคุ้มสุดแล้ว ตรงได้เป็นพลัง Attack อันเนี้ยคุ้มสุดแล้ว ก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปนะครับ ว่าอัพยังไงให้สไลม์โหดขึ้น คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ